15 ปีที่เป็นผู้นำด้านการนำเข้ารถยนต์รุ่นพิเศษ ผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้อง และการบริการที่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า วันนี้ Sakura Auto Sales ยังคงได้รับความไว้วางใจให้เป็นเบอร์หนึ่งในการจัดหารถยนต์รุ่นพิเศษ
ชุดแต่งดำ Little G Professional ตัว Land Rover Defender
Sakura Auto Sales ยังเป็นแหล่งรวมบุคลากรที่มีประสบการณ์ด้านยานยนต์ พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย และยังช่วยแนะนำการดูแลรักษารถของคุณให้ถูกวิธี และหนึ่งสิ่งที่ได้รับการชื่นชมจากลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นั่นก็คือการบริการและการแนะนำสินค้าจากที่ปรึกษาด้านการขายที่คอยฟังเสียงความต้องการของลูกค้าเปรียบเสมือนคนมาซื้อรถ สุดท้ายนี้ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการดูแล เพื่อเติมเต็มความสุขกับการใช้รถของคุณ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่การขายรถ แต่คือมาตรฐานการนำเข้ารถและส่งต่อความสุขถึงมือคุณ